สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ บางทีเราถวายดอกไม้พระใส่เข้าไปในแจกันใช่ไหมครับ เราก็ต้องเทน้ำเข้าไปในแจกันแบบนี้ เพื่อเราจะเอาดอกไม้ใส่ถวายพระใช่ไหมครับ บางทีเราเอาดอกไม้ใส่เข้าไปในแจกัน ดอกไม้ก็อยู่ได้ สามถึงสี่ วัน ดอกไม้ก็เหี่ยวเฉาแล้วใช่ไหมครับ แต่ผมมีวิธี จะทำให้ดอกไม้ยืดอายุอยู่ได้เป็นอาทิตย์ โดยไม่เหี่ยว เดี๋ยวไปรับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เราถวายดอกไม้พระใช่ไหมครับ พอเราเติมน้ำลงไปในแจกันแบบนี้ ตัวช่วยที่จะยืดอายุดอกไม้ที่เราถวายพระอยู่ได้สัปดาห์เป็นสัปดาห์หรือสัปดาห์กว่านะครับ ก็คือน้ำส้มสายชู เราเอาน้ำส้มสายชูเทใส่เข้าไปในแจกันเลยนะครับ ผสมกับน้ำพอเราเทใส่เข้าไปในแจกันได้แบบนี้ เราก็เอาดอกไม้ที่เราซื้อมาถวายพระ เราก็เอาใส่เข้าไปในแจกันเลยครับ จะทำให้ดอกไม้เรายืดอายุอยู่ได้เป็นสัปดาห์ โดยไม่เหี่ยวนะครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ